ศรีสะเกษเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานตอนล่าง ตั้งอยู่บนขอบแอ่งที่ราบลุ่มโคราชด้านตะวันออก เป็นบริเวณที่มีผืนแผ่นดินกว้างขวาง เป็นอาณาบริเวณส่วนหนึ่งของลุ่มแม่น้ำมูล แม่น้ำชีตอนล่าง มีประวัติความเป็นมายาวนานนับตั้งแต่ครั้งขอมยังเรืองอำนาจ โดยมีผู้คนจากถิ่นต่างๆ อพยพมาตั้งรกรากตรงบริเวณเมืองเก่า ที่เรียกว่าบริเวณบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมดงลำดวน ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เกิดความไม่สงบในเมืองลาวและกัมพูชา จึงได้โปรดเกล้าให้ยกทัพไปปราบ การทัพแต่ละครั้งมีการเกณฑ์ไพร่พลเมืองนครลำดวนเข้าร่วม จนเมื่อมีชัยกลับมา ไพร่พลและเจ้าเมืองนครลำดวนมีความชอบ จึงได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน เป็นความภาคภูมิใจของชาวศรีสะเกษนับแต่นั้นมา
สำหรับการร้องเพลงชาตินะคะตามมติของคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งเพื่อที่จะส่งเสริมให้คนไทยมีความสมัครสามัคคีเกิดความรักชาติลดความขัดแย้งทางการเมืองตลอดจนการเสริมสร้างภาพลักษณ์อันดีงามของประเทศไทยโดยจังหวัดศรีสะเกษวันนี้พลังมวลชนที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะที่บริเวณหอนาฬิกาวงเวียนดอกลำดวนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวศรีสะเกษนะคะ มวลชนจากสี่มุมเมืองค่ะ อุ่นหนาฝาคั่งมากนะคะนับ สองหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะที่จะมาร่วมแสดงพลังของความสามัคคีวันนี้เป็นลำดับที่ห้าสิบสี่แล้วค่ะ ในตอนนี้นะคะขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศเตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกับชาวศรีสะเกษค่ะ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการขับร้องเพลงชาติของชาวจังหวัดศรีสะเกษที่แสดงถึงความสามัคคีของคนในชาติ และในวันพรุ่งนี้นะคะขอเชิญพบกับกิจกรรมจากจังหวัดสกลนครในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ